ของพุทธศาสนาแบบเซนจิตสู่จิตมาเผยแพร่ ว่ากันว่าแก่นคำสอนคือการชี้ตรงไปที่จิตใจ เพื่อให้เห็นธรรมชาติเดิมแท้และบรรลุถึงพุทธภาวะ วันนี้เราได้คัดเอาโอวาทธรรมของท่านโพธิธรรมมาให้ท่านได้สดับรับฟังกันครับ พระพุทธเจ้าทั้งในอดีตและอนาคตล้วนแต่กล่าวถึงการถ่ายทอดเรื่องจิตพระองค์ไม่ได้สอนเรื่องอื่นเลย ถ้าผู้ใดเข้าใจคำสอนนี้ได้ แม้เขาจะไม่รู้หนังสือเลย เขาก็เป็นพุทธะได้คนหนึ่ง ความหลงเป็นคุณสมบัติของปุถุชน ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเป็นคุณสมบัติของพุทธภาวะ เมื่อท่านถูกอวิชชาเข้าครอบงำอายตนะทั้งหกและขันธ์ห้าแล้วย่อมสร้างความทุกข์และความตายแก่ท่าน เมื่อท่านรู้สึกตัวทั่วพร้อมอายตนะทั้งหกและขันธ์ห้าของท่าน ก็สร้างนิพพานและอมฤตธรรมแก่ท่าน ผู้ดำรงจิตไว้อย่างมั่นคง ไม่ไหวหวั่นไปกับกระแสความสุข ความทุกข์ ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคอย่างเงียบๆ ก่อนหน้าเกิดมาใครเป็นข้า เกิดมาแล้วไซข้าเป็นใคร ผู้รู้มีมาก ผู้ปฏิบัติมีน้อย ผู้แสดงธรรมมีมาก ผู้เข้าถึงหลักธรรมมีน้อย สรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนกลับสู่พื้นดิน ธรรมะชี้ทางสว่างรุ่งเรืองกลางใจคน สมาธิภาวนาในขณะเคลื่อนไหวมีคุณค่ามากกว่าสมาธิภาวนาในขณะที่อยู่นิ่งๆอย่างเงียบเชียบถึงนับพันเท่า ความพยายามที่จะค้นหาพระพุทธเจ้าหรือการค้นหาการบรรลุธรรมก็เหมือนกับจับฉวยเอาอากาศซึ่งมีแต่ชื่อแต่ไร้ตัวตน มันไม่ใช่สิ่งที่สามารถหยิบขึ้นมาหรือวางลงได้ และท่านไม่สามารถจับฉวยมันได้ พุทธะเกิดจากจิตของท่าน แล้วจะค้นหาพุทธะนอกจิตนี้ไปทำไม ในน้ำเน่านั้นน้ำบริสุทธิ์ยังมีเจือปนอยู่ ผู้ที่ฉลาดรู้จักหาวิธีกลั่นกรอง จะสามารถหาน้ำบริสุทธิ์จากน้ำเน่าได้เสมอ จงรู้จักกลั่นกรอง จงทำตามธรรม อย่าทำตามความคิด อย่าหลงติดใจในปรากฏการณ์ แล้วท่านจะผ่านอุปสรรคทั้งปวงได้ การตัดเวรตัดกรรม คือการตัดความคิดปรุงแต่ง การจะค้นพบพระพุทธเจ้า สิ่งที่ท่านต้องทำก่อน คือต้องค้นตนเองให้พบ เพราะธรรมชาติของตนเองนั่นแหละ คือพุทธะ พบพุทธภาวะ ซึ่งเป็นภาวะที่อิสระ คืออิสระจากพิธีกรรม อิสระจากอุบายต่างๆ และอิสระจากการปรุงแต่งวิตกกังวล หากแม้พระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์บังเอิญปรากฏขึ้นต่อหน้า ท่านไม่จำเป็นต้องทำความเคารพ เพราะจิตเรานี้เป็นความว่างและไม่บันทึกรูปใดๆเอาไว้ บรรดาบุคคลที่ยึดถือเอาตามปรากฏการณ์คือปีศาจ พวกเขาย่อมหลุดไปจากทางอริยมรรค จะหลงบูชามายาที่เกิดจากจิตอยู่ทำไม คนบูชาย่อมไม่รู้ คนที่รู้ย่อมไม่บูชา เพราะการบูชานั้นท่านต้องตกอยู่ในภายใต้การสะกดของมาร ฉันชี้ให้เห็นในจุดนี้ เพราะเกรงว่าท่านจะไม่รู้สึกตัว เพราะธรรมชาติอันเป็นพื้นฐานของพุทธะไม่มีรูปใดๆอยู่เลย คนตาบอดย่อมไม่รู้จักคนตาบอด การศึกษาภายนอกมากเกินไปทำให้ลืมศึกษาภายใน ถ้าท่านต้องการพบมรรคผลจริงๆ อย่ายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เมื่อท่านถึงที่สุดแห่งกรรม สิ้นกรรมจงดำรงรักษาความรู้สึกตัวทั่วของท่านไว้ อาสวะใดๆที่ยังเหลืออยู่ก็ค่อยๆหมดไป มีถนนหลายสายที่นำไปสู่ทางทางนี้ แต่โดยพื้นฐานแล้วมีเพียงสองทางคือ ทางแห่งหลักการและเหตุผลกับทางแห่งการปฏิบัติ แม้ท่านจะสามารถอธิบายพระสูตรได้หลายพันสูตรก็ตาม เมื่อท่านเห็นธรรมชาติของท่านที่ยังเป็นธรรมชาติของอัตตาอยู่ การเห็นตัวเองที่ยังเป็นอัตตาอยู่เช่นนั้น ยังเป็นคำสอนของปุถุชน ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้ามรรคที่แท้จริงคืออริยมรรค อริยมรรคไม่สามารถจะสื่อสารกันได้ด้วยภาษา แล้วตำราหรือคัมภีร์จะมีประโยชน์อะไร การไปเหนือชีวิตและความตาย คือการออกจากเรือน การไม่เป็นทุกข์กับเรือนของคนอื่น เป็นการเข้าถึงมรรค การไม่สร้างความหลงไหลให้เกิดอีก คือโพธิ การไม่เกี่ยวข้องกับอวิชชา คือญาณปัญญา การพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก คือพระนิพพาน การหลุดพ้นจากมายาจิต คือการเข้าถึงฝั่งแห่งวิมุตติ บุคคลที่เห็นจิตของตนเองเป็นพุทธะแล้ว ไม่จำเป็นต้องโกนผมห่มผ้าเหลืองก็ได้ อุบาสกก็เป็นพุทธะได้เช่นกัน แต่คนที่ไม่เห็นตนเองตามความเป็นจริงแล้ว ไปโกนผมห่มผ้าเหลือง นับเป็นความหลงไหลคลั่งไคล้ธรรมดาธรรมดานั่นเอง แต่อุบาสกที่แต่งงานแล้วยังไม่เลิกจากกาม พวกเขาจะเป็นพุทธะได้อย่างไร จิตนี้คือพุทธะฉันไม่ได้พูดถึงการถือศีล การให้ทาน หรือการเคร่งครัดแบบฤาษี เช่น การลุยน้ำ ลุยไฟ เหยียบมีด เหยียบน้ำ ทานวันละมื้อ หรือไม่นอนเลย การบำเพ็ญเหล่านี้เป็นความคลั่งไคล้ เป็นคำสอนที่สร้างภาพพจน์ชั่วคราวไม่ยั่งยืน เมื่อใดท่านรู้จักและเข้าใจการเคลื่อนไหวของตนเอง รู้จักธรรมชาติแห่งการตื่นตัวอย่างปาฏิหาริย์ จิตของท่านก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับจิตของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ถ้าตัณหาเกิดทุกข์ก็เกิด เมื่อตัณหาดับทุกข์ก็ดับ กามจะสิ้นสุดด้วยความพอใจของท่าน เมื่อท่านพอใจจะเลิก แล้วราคานุสัยบางอย่างยังเหลืออยู่ มันก็ไม่เป็นอันตรายแก่ท่าน เพราะธรรมชาติจิตของท่านมีความบริสุทธิ์เป็นพื้นฐาน แม้จะยังอาศัยรูปธาตุสี่อยู่ก็ตาม เมื่อประตูสัจธรรมยังเปิดไม่ได้ ฉันก็เพียงได้แต่เฝ้าดูใจไปเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโอวาทธรรมของท่านโพธิธรรมที่ทางเราคัดมาเล่าสู่กันฟัง และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า